สวัสดีครับครูอั้นครับ วันนี้เรากลับมาต่อกันทำ Math igcse กันต่อนะครับ
โจทย์คราวนี้นะครับเป็นข้อวัดความจำของน้องว่าน้องสามารถจำ symbol ต่างๆในเรื่องเซตได้ครบหรือเปล่าครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับตัวนี้คือ universal set นะครับเป็นเซตที่บอกว่าในข้อนี้เราจะดูข้อมูลตัวอะไรบ้างนะครับซึ่งข้อนี้ก็บอกว่ามีศูนย์ถึงหกนะครับเป็น integer ศูนย์ถึงหกเท่านั้นตัวเลขอื่นเราจะไม่ดูอีกเลยนะครับ แล้วก็มีเซต A มีเซต B แบบนั้นนะครับในตัวอันแรกเลยที่เขาถามครับ A intersect B นะครับตัว symbol นี้คือ intersect นะครับการ intersect คือเอาตัว element ที่ทั้ง A และ B มีเหมือนกันนะครับเท่านั้น ถ้าเราดูก็เห็นว่าทั้งคู่นะครับมีสองและมีห้าเหมือนกันนะครับแสดงว่า A intersect B นะครับจะมี element แค่สองกับห้าเท่านั้นนะครับ ตัวถัดมานะครับ เอ็น บี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ symbol นี้หมายถึง number of element ครับหมายถึง B set B อ่ะมี element กี่ตัวนะครับเราก็ไปดู B มีหนึ่ง สอง ห้าใช่ไหมมีสามตัวนะครับแสดงว่า number of element ของ B มีสามครับส่วนข้อถัดมานะครับอันนี้จะดูยากนิดนึงนะเซตที่มีศูนย์ สี่ หกคืออะไร intersect อะไรนะครับสำหรับน้องที่ยังมองไม่ออกน้องอาจจะลองวาดรูปเวนไดอะแกรมขึ้นมาดูนะครับวาดเวนไดอะแกรมขึ้นมาช่วยเราได้ครับทีนี้ตีขอบว่าดูแค่ universal set นะแล้วเราวาด set A ขึ้นมานะครับแล้วก็วาด set B ขึ้นมานะครับแล้วเราค่อยๆเอาตัวเลขตัว element แต่ละตัวไปใส่ตามพื้นที่นะครับตอนแรกเราบอกแล้วว่า A intersect B นะตรงที่ A กับ B มัน overlap กันก็จะมีแค่สองกับห้านะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับ B เขายังมีหนึ่งอีกใช่ไหมหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับส่วน A ล่ะ A มีศูนย์มีสี่และมีหกอีกนะครับอ่าแล้วสามไปไหนล่ะสามไม่อยู่กับใครเลยนะครับสามอยู่ข้างนอกนะครับแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้กลับมาดูที่คำถามนะครับเขาบอกว่าศูนย์ สี่ หกศูนย์ สี่ หกอยู่ตรงไหนอยู่นี่นะครับมันอยู่แค่ใน A นะครับและไม่ไม่เอาตรงที่ B มีด้วยนะครับตรงที่โซนข้างนอกตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าน้องมองดูโซนข้างนอกตรงนี้มันก็คือโซนที่เป็นโซนของ B prime นั่นเองนะครับหรือถ้าน้องมองเป็นตัวเลขนะครับ B prime เขามีใครบ้างล่ะเขาต้องมีที่นอกเหนือจากหนึ่ง สอง ห้าก็คือมีศูนย์นะครับมีสาม สี่แล้วก็หกนั่นเองนะครับศูนย์ สี่ หกนะครับถ้าน้องดูน้องจะเห็นว่านี่ไงศูนย์นะครับสี่ หกมันคือตัวที่ A กับ B prime มีซ้ำกันนะครับหรือก็คือ A intersect กับ B prime นั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าเซตที่มีสองกับสี่เป็นยังไงกับ A ล่ะ นะครับเป็นยังไงกับ A นะครับทั้งสองทั้งสี่ A มีทั้งคู่นะครับแต่ A มีเยอะกว่าอีกนะครับแสดงว่า A เป็นเซตที่ใหญ่กว่าเซตตัวนี้นะครับหรือเราบอกว่าเซตตัวนี้นะครับเป็น subset นะครับเดี๋ยวพี่เขียนเซตหน่อยเขียนยาวๆหน่อยนะมันจะเป็นตัว C ยืดๆนะครับตัวนี้เราบอกว่ามันคือ subset หรือเซตที่มี element คล้ายๆกับของอีกตัวหนึ่งแต่มีน้อยกว่านะครับ ก็เสร็จนะครับ symbol ต่างๆพวกนี้น้องคนไหนที่ ยังจำได้ไม่ครบนะครับลองกลับไปทบทวนดูด้วยนะครับ